1วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่ชื่อว่า Movement นะครับ ตัวย่อก็คือ Move อันดับอยู่ที่ 202 นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 0.8015 นะครับ Market Cap อยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับ Volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 1.25 ล้านนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโทษนะครับ Market Cap อยู่ที่ 1,800 ล้านนะครับ 1.8 ล้านนะ ประมาณนั้น แล้วก็ Total Supply เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านนะครับ แต่ Calculate Supply เหรียญที่ปล่อยมาคือ 2,250 ล้านเนาะ ก็ถ้าระยะสั้นเนี่ย ราคาอาจจะขึ้นไปสัก 5 6 7 ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ดูตามเหรียญอย่างทอนนะครับ ที่มีอุปทานใกล้เคียงกัน ก็ต้องขึ้นไปใน top 30อะนะ ฉะนั้นผมดูในเว็บไซต์นะครับ หลักๆตัวนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับ Layer 2 Solution นะครับ ในการสร้าง Layer 2 Solution นะครับ ก็อาจจะมีการ Movement Move EVM อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือหมายความว่ามีการย้ายไอตัวของบล็อกเชนเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษของตัวโปรเจกต์ของตัวเหรียญนี้นะครับ ก็หลักๆก็คือทำเรื่องของ Layer 2แหละนะครับ แต่ก็สามารถที่จะย้ายไอตัวของสัญญาณบล็อกเชนได้นะครับ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเหรียญนี้เลย เกิดตั้งแต่มีนาคมปี 2022 นะครับ ผู้ติดตามประมาณ 190,000 คนนะ ก็ถือว่าผู้ติดตามเนี่ยใช้ได้เลยนะ ต่อมานะครับ holder อยู่ที่ 10,576 Total Transfer อยู่ที่ 76,187 นะ ก็ Total Transfer น้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเทียบจาก holder เนี่ยนะ ฉะนั้นก็มองออกเลยว่าตัวนี้ควรจะได้กี่คะแนนนะครับ ตัวนี้อยู่ในเชนของ Ethereum นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ใน Etherscan นะครับ แล้วก็กระดานนะครับ ตอนนี้ก็เข้าทั้ง Coinbase ทั้ง Binance แล้วนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ปลายน้ำแล้วแหละนะครับ ก็ราคาเนี่ย รอโปรเจกต์เอาละกันนะ ถ้าเกิดเก็งกำไรตามกระดานเนี่ย ผมว่าน่าจะหมดโอกาสแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น ในตัวของโปรเจกต์หลักๆเนี่ยมันก็มีเรื่องของ Binance Lab Portfolio ในการช่วยด้วย Move VM หรือ EVM อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Layer 2 นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเกิดผมจะให้คะแนนเขาเนี่ยนะครับ ผมขอให้อยู่ที่ 7 ละกัน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะ มีข้อบกพร่องหนึ่งคือมันเข้ากระดานหลักๆไปแล้วอย่าง Coinbase เนี่ยมันคือปลายน้ำแน่นอน นะครับ แต่ราคายังต้นน้ำอยู่อาจจะต้องรอโปรเจกต์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถามว่าโปรเจกต์ดีไหมก็ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าไปเทียบตัวอื่นก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุด นะครับ ก็ Binance แจก AirDrop สำหรับเหรียญนี้ด้วยนะครับ เข้าไปทำกิจกรรมหรือไปหากิจกรรมบน Binance ได้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนละกัน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่าช่อง Rich Moon Coin จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้